วันนี้เรามาชมเงาะพันธุ์ยะลากันครับเพื่อนๆ เงาะพันธุ์ยะลาเนี่ยปลูกติดบ้านมาหลายสิบปีนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปปีนตัดกันครับ มดดำเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวไปสู้กับมดแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้เงาะพันธุ์ยะลาบาง รุ่นที่อยู่ในต้นเดียวกันก็ มีความสุกๆเป็นสีส้มๆปนแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปีนเก็บกันนะครับ บางกิ่งก็เพิ่งออกดอกนะครับเนี่ย บางกิ่งก็เพิ่งเป็นลูกเล็กๆนะฮะเท่ากับปลายนิ้วก้อยนะครับ ส่วนบางรุ่นเนี่ยก็ สุกแล้วเดี๋ยวจะปีนบันไดขึ้นไปนะครับ อยู่ตรงนี้เองนะ อันนี้เป็นหลังคาโรงรถนะครับ บนหลังคามาเห็นแล้วนะครับ โซนนี้เขาโตก่อนนะครับนี่มีแอบอยู่ตรงนี้ก็ยังเป็นเล็กๆอยู่ก็มีนะฮะ อันนี้ก็คงอีกเป็นเดือนๆแหละกว่าจะได้ทานนะครับ นี่แต่ตรงนี้เรียบร้อยครับ ฮะท่วมหลังคาลงรถเลยนะครับ มดดำเยอะมากนะฮะ นะครับเพื่อน เป็นพันธุ์ยะลานะครับ นี่นะฮะ คุณพ่อผมปลูกไว้อายุน่าจะ ต้นนี้ต้องมี 30-40 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ เอาพันธุ์มาจากยะลานะครับ แล้วก็มาปลูกที่พัทลุงนะฮะ มดกัดครับโอ้โห เนี่ยนะฮะ ติดหลังคาเลยเยอะนะโซนนี้ นะครับน่าจะได้หลายช่ออยู่ แต่อาจจะต้องสองมือตัดนะครับเดี๋ยว อาจจะต้องขออนุญาต นะโอ้โห มดดำบุกผมนะครับเนี่ย เขา หวงนะหวงเงาะนะครับ โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โหเต็มตัวแล้วนะครับเกาะขึ้นมา ไม่ได้เลยนะครับ อันตรายจริงๆนะครับเป็น ช่วงนี้เป็นที่สวนนะมดเยอะมากนะครับ จนมดแดงหายหมดแล้วนะครับเหลือแต่มดดำนะบุกเต็มไปหมดนะครับ ใครๆมาขึ้นผลไม้นี่ก็บ่นกันทุกคนนะครับ มีพี่ที่มาขึ้นมะพร้าวนี่แกก็บอกว่าโอ้โห เหนื่อยเลยนะครับเจอมดดำพวกนี้นะครับ เนี่ยฮะเขาจะเป็นเหมือนเงาะโรงเรียนนะครับเพื่อนๆเงาะพันธุ์ยะลานะครับ เนื้อก็กรอบร่อนหวานนะครับ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมตัดแล้วเดี๋ยวเราไป ลองปอกเขาดูข้างล่างอีกทีนะครับตรงนี้มดเยอะมากเลยนะ นี่นะฮะ อันนี้ถ่ายให้เห็นอยู่บนต้นก่อนครับ ก็พอทานได้แล้วนะครับ แต่จริงๆรอแดงกว่านี้ก็แดงจัดๆก็อร่อยนะครับ ก็ทานได้ทุกระยะของการโตนะครับ เนี่ยนะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่องมือตัดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมกันอีกทีนะครับ เพื่อนสวัสดีครับ ตัดลงมาได้หน่อยหนึ่งนะครับเพื่อน เพี้ยเต็มเลยนะฮะที่ลูกเงาะ เนี่ยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเพื่อน มดดำเต็มเลยนะเป็นร้อยเป็นพันตัวเลย โอเคครับ เดี๋ยวก็ ขออนุญาตประมาณนี้ก่อนนะครับ มดกัดครับ เนี่ยนะ แย่งจากมดมาลูกเดียวก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยนะมีเพี้ยขาวๆเหมือนกัน คือเราปลูกอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเลย มันก็จะมีศัตรูพืชมีอะไรบ้างตามธรรมชาตินะครับ ก็เหลือเท่าที่กินกินเท่าที่เหลือนะครับ แต่ปลอดภัยตรงที่เราไม่ต้องเจอเคมีอะไรเลยนะครับ ธรรมชาติถ้าสุกเองเนี่ยเขาจะรสชาติดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายมือเดียว เดี๋ยวลอง แกะนะครับ แกะออกไหม เนี่ยนะครับ เนื้อเขาก็จะหวานกรอบร่อนแบบนี้นะครับ กรอบๆร่อนๆเหมือนเงาะโรงเรียนนะครับ เห็นไหมครับมีความแดงๆเขียวๆเหลืองๆเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเงาะพันยะลานะครับ พ่อบอกไว้อย่างนั้นนะครับ ก็จำมาตลอดนะครับ ว่าพ่อมาจากยะลานะตอนนั้นพ่อไปทำราชการที่ยะลาแล้วก็เอาพันธุ์มาปลูกที่พัทลุงนะครับ ก็ติดสวนมาหลายสิบปีมากนะครับ แล้วก็ออกผลให้ทานตลอดนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนสวัสดีครับ